ครับท่านผู้ชมนี่ อ๋อ รัดเนียนเนาะ นี่ครับท่านผู้ชมครับค้าวดำเป็นครับ อยู่ในป่ายางเลยครับท่านผู้ชม นี่ปลานกคุ้มนะครับ ปลานกคุ้มจ้ะ เออ ตัวนี้มีดุมากนะ นี่ครับ ปลานกคุ้มครับท่านผู้ชมครับ โอ้ นี่โกย่อยนะ โอ้ท่านผู้ชมครับ ชมครับท่านผู้ชมครับ นี่เป็นการทำการตัดไม้ก้อยเลยครับ ท่านผู้ชมครับ ตัดไม้ก้อย ก้อย หลูลำแผ่นนักเดียวใจครับนั่นครับ นี่ครับ เป็นการตัดไม้ก้อยเลยครับทำการตัดไม้ก้อย ก้อยเหลาเพราะว่าไม้ก้อยที่มีอยู่แล้วนู่นปุกนะครับท่านผู้ชมครับ นู่นครับ แฟนตัดไม้ก้อยเหลาครับ ทำการน้องทำการ ก้อยต่อไปครับ ก็เดี๋ยวผมก้อยมาได้อีกเดียวครับ นี่ไอ้แกวนก้อยเหลาครับ เดี๋ยวน้องเดี๋ยวลงทู่ไม้ปั่นผู้จุ่มก็จุ่มเลยก่อน ปกเดียวครับเตี๋ยวปลาตาลี่ครับช่องเตี๋ยวปลาตาลี่ครับวันนี้ปุ้มป้ามา ไม้ดังหรือว่าไม้กางก้าวดำครับแล้วก็มาหลูลำเป็นกันครับ ท่านผู้ชม ติดตามชมว่าผมมีปบอะไรบ้างไม้ครับ ก็ ปบหลูลำเป็นไม้ครับหลูลำเป็นเดี๋ยวก็ไปนอกข้าวครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปจุ่มเล่ว่าหลูลำเป็นนั้นเป็นหลูปันปื้อ แล้วก็กางข้าวดำกันนะครับ เพื่อปบไม้ดังมั่งครับนี่มันอยู่ประมาณริมป่า ป่าเกยเลยแล้วก็กับ ป่ายางครับ นี่ผมอยู่บนกวนเลยครับ กวนทุ่งเลยครับตอนนี้ครับ แล้วก็ผมไปหาเล่ว่า เพื่อมันปบกางข้าวดำ ต้นกล้วยมา มังไม้ครับหรือว่าที่มันมีดอกมังไม้ ติดตามชมครับท่านผู้ชมครับว่าผมมีปบมังไม้ครับ ตามผมมาเลยครับ ว่ามีปบมังไม้ นี่ครับมันเป็นกล้วยครับนี่ แล้วก็เดี๋ยวจะเดินหน้าเล่ในป่ายางโกน แล้วก็เดี๋ยวไปเล่ต้นลำเป็นท่านผู้ชมครับเดี๋ยวติดตามผมมาเลยครับว่าผมมีปบไม้ครับ ลงไปลงไปมาเลย นี่ครับ นี่ครับกา ข้างก้าวดำครับก็บอกว่าหมาครับ มึงกวนหน่วยนี้ครับหมาครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ ต้นข้างก้าวดำครับดีเอไปหมดเลยครับ ผมกำหมาตามไอ้ท่านผู้ชมได้ชมว่าดอกข้างก้าวดำดอกมันครับนี่ครับ ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมใต้รูปก่อนนะครับ นี่ครับ ช่วยหมาครับท่านผู้ชมครับช่วยหมา นี่ครับ ดอกมันครับท่านผู้ชมครับ เอาตามกันต่อไปครับ ว่าผมยังอีปบไรต้นไม้ลากๆใต้พันธุ์ครับ ตามเลยว่าผมมีปบไรบางไม้ครับท่านผู้ชม เอาติดตามชมครับติดตามชมว่า ผมพาท่านผู้ชมมาชมต้นไม้ ลากๆใต้พันธุ์ครับ นี่ต้น อะไรก็เนาะ โตรางครับโตราง นี่ครับ มากับข้างป่าแก่ใหญ่นี่ครับ นะครับมันเป็นป่ายางครับริมป่ายางแล้วก็ป่าแก่ใหญ่ครับตรงนี้ครับ ติดตามจุ่มว่าผมยังปบไปได้เลยมั้งครับ ตามจุ่มครับนี่ครับ นี่ครับ มันเตือนแบบนี้อาจารย์ไม่จุ่มครับ เนี่ย คลิปนี้ผมในป่าเล่ว่า นี่ได้บางไม้ครับได้ปบได้บางไม้ นี่ครับท่านผู้ชมครับ ติดตามจุ่มครับ ก็เดี๋ยวปบกังข้าวดำเร็วครับก็ว่ากังข้าวดำเยอะแยะไปหมดครับ คลิปนี้ครับบึนป่ายางเลยยิ้มป่าแก่ตรงนี้ครับ นี่ครับพบอีกเร็วครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ นี่ครับกังข้าวดำแล้วครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ ตัวมันมีด่างมั้ง ลุกเลยท่านผู้ชมครับ ตัวมันราคาเป้งครับท่านผู้ชม นี่ครับข้าวดำเป็นนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ปากแก่ใหญ่เลยครับ นี่หลุจริงครับ ท่านผู้ชมครับหลุจริง มันป้อมมองไปโน่นน้ำจุบกันแล้วครับนี่ครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับหลุจริงหลุจริงครับ เดี๋ยวผมใต้หลุก่อนนะครับ ที่จำตุ้มผมต่อไปว่าผมมีปบเลยไหม กางข้าวดำ เนี่ยเพื่อปบต้นไม้ด่าง เนี่ยไปหาหลุลำแป้นครับติดตามผมมาเลย เดี๋ยวเราไปก้อยหลุลำแป้นกัน ลองติดตามผมมาเลย ว่าหลุลำแป้นนั้นมันอยู่ปั่นปลื้อ บ้านผมก็อย่าหลุลำแป้นนะครับท่านผู้ชม ลองติดตามผมมาเลยว่า มันเป็นหลุปั่นปลื้อหรือว่ามัน พอไปนอนน้ำจุบแล้วครับน้ำพริก ตามผมต่อไปครับ นี่ครับ แล้วก็วิวทิวทัศน์ขัดช่วยห้ามแล้วผมอยู่หยดกวนเลยครับนี่กางข้าวดำเป็นครับท่านผู้ชม กางข้าวดำเป็นครับ อยู่ในป่ายางครับ อยู่ในป่ายางครับ นี่ครับ มีคนบอกแล้วว่ากางข้าวดำมันตรงนี้หมาครับเลยผมมาใต้โต๊ะให้ท่านผู้ชมได้ชม ว่ามันมีจริงไหมครับ ก็ได้เห็นดอกมัน ติดตามจุ่มครับ นี่ครับต้นไม้เยอะครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ ช่วยหมาครับธรรมชาติบ้านผมช่วยหมาครับท่านผู้ชมครับ นี่ต้นไม้เยอะครับมันอยู่ระหว่าง ป่าแก่เยอะกับป่ายางเขาเลยครับ นี่ครับ ยางปัดใบมัดเร็วครับนี่ครับ นี่ครับมาไม้ใบเร็วครับใบแดงเป๊ะหมดเร็วครับ นี่ก็กาวหมดรุ่มก็ยึดเลยครับ เพราะว่ามันปัดใบหมดเร็วตอนนี้ใบยางป่าด้านครับ นี่ปบเลยล้างครับ นี่ปลานกกุ้มนะครับ ปลานกกุ้มเดียว โอ้มีดุมั้งนะ นี่ครับ ปลานกกุ้มกับท่านผู้ชมครับ โอ้ นี่โกย่อยนะ โอ้ท่านผู้ชมครับ มันในป้านในป่านนี้ มันกุดไปไว้ต้นว่าเราไปปลูก เนาะ มาไปปลูกได้ตั้งผมช่วยกันด้วยกันเลย ท่านผู้ชม ติดตามผมจุ่มผมต่อไปครับ ไปว่าผมมีปบกางก้าวดำเลยไหมนี่ปบไปแล้วต้องกุ้มตามกุ้มครับ เยอะแยะไปหมดเลยครับ นี่ครับ นี่ผมมากางก้าวดำแล้วก็ต้นไม้ลักๆใต้พันธุ์ครับ ตามผมมาก่อนตามผมมาเลย ท่านผู้ชมครับ นี่ครับ พบเรือไม้เนาะมีเรือไม้ เรือโคนเนาะ เรือโคนครับเรือไม้ นี่ครับท่านผู้ชมนี่ครับนี่ปลาแก่ใหญ่ครับนี่พอไปต่างเพลเลยครับ มาไปครับ ติดตามจุ่มผมต่อไปครับท่านผู้ชมครับว่าผมไปหาหลวงลำเพนเดียวหลวงลำเพนนั้นอยู่หน้าตามันปื้อท่านผู้ชมตาจุ่ม ว่ามันรู้มันอยู่หน้าตามันปื้อ ก็เอาไปเนาะน้ำพริกหรือว่าไปกินกับขนมจีนเนี่ยปะนั้นก็น่ากินครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ ติดตามผมต่อไปครับท่านผู้ชมครับผมต่อไปครับ ตามเลยว่ามันปบอะไรบ้างไหมครับท่านผู้ชมครับ ตามผมมาเลยครับ นี่ครับปบเลยแล้วครับท่านผู้ชมครับ โครงมันจะจันนี้ก็ปบเลยแล้วครับกางข้าวดำแล้วครับ ก็นี้ก็จะได้ครับ ช่วยหาหมาครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวใต้รถก่อนครับนี่ครับ ช่วยหมาช่วยหมาครับ เยอะแยะไปหมดครับกางข้าวดำครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ใต้กางข้าวดำให้ท่านผู้ชมได้ชม นี่ครับเดี๋ยวมัน ดอกมันยังอ่อนนะครับมันเป็นสีเขียวครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ นี่ครับพอดอกมันยังอ่อนเลยครับมันเป็นสีเขียว แล้วก็พอว่ามันแก่ตัวแล้วครับมันเป็นสีดำเป็นนี้ครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับมันเป็นสีดำแบบนี้ครับ พอมันยังอ่อนมันยังเป็นสีเขียวครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมกุดไปตักต้องตามโกครับผมไปเลี้ยงครับที่บ้านมีอยู่แล้วนะแต่ว่าก็เอาไปก้อนแล้ว พอเห็นมันกอมันช่วยครับท่านผู้ชมครับ ผมตามมาเลยยังมีหรือเปล่านี่ครับท่านผู้ชมครับ เยอะแยะไปหมดครับ ข้าวดำเพนครับ นี่ครับท่านผู้ชม นี่ครับกลมท่านนี้ครับท่านผู้ชม เนี่ย ครับท่านผู้ชมครับ นี่ มันปอมันดอกอย่างอ่อนเลยครับนี่มันเป็นดอกมัน กลางกาวเกี้ยวครับ พอแก่ตึงมันเป็นที่ดำครับท่านผู้ชมครับ มาครับท่านผู้ชมครับมา ลุยเม็ดครับท่านผู้ชม นี่ครับ นี่ครับท่านผู้ชม ลุยเม็ดครับนี่กันหลาวครับท่านผู้ชม ข้าวดำเป็นนะครับ มันเป็นปลาไปครับ แล้วตามไปเลย ว่าอย่างพบเลยไหม แล้วก็เยอะแยะครับท่านผู้ชม ตามผมมาเลยจุดนี้ว่า ผมพบที่กอแล้วก็ ผมมองไปจากช่องกอครับท่านผู้ชมเดี๋ยวใจ ติดตามผมมาเลยครับ ป่าไปนี่กอตาตาเป็นครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ พบไปแล้วครับท่านผู้ชมพบแล้ว นี่ครับตอนนี้ครับ โอ้เดี๋ยวไปหมดครับท่านผู้ชมโอ้กอนุ่งกอเยอะครับท่านผู้ชมครับ ผมป้าท่านผู้ชมไปชมนี่เป็นดอกครับตอนนี้ นี่ครับ เป็นดอกแล้วก็เป็นหลูแล้วครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ มันเป็นหลูครับนี่มันแก่เลยครับท่านผู้ชมมันเป็นหลูเลยครับ นี่กังกาวดำครับ นู่นกอนู่นกอเยอะครับ ตามผมไปเลย นี่กอเยอะครับ ผมจะท่านนี้ผมเดินครับ เดินเตือนเดินกวนครับ นี่มันปีนครับท่านผู้ชมครับ มันปีนครับท่านผู้ชมนี่ อ๋อ นัดเนียนเนาะ นี่ครับท่านผู้ชมครับของข้าวดำปีนครับ อยู่ในป่ายางเลยครับท่านผู้ชม นี่ครับแต่ดำมันเป็น กังข้าวเกี้ยวหรือว่ามันด่างมาจากต้นนั้น ทุกอ้ามเลยครับ กังข้าวเกี้ยวไม่ไก่พบเป็นครับท่านผู้ชม พบแต่กังข้าวดำกับกังข้าวก้าวครับ นี่ครับโอ้นี่ตัวหมาครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ โอ้โหเยอะครับท่านผู้ชม นี่ครับกังข้าวดำปีนครับท่านผู้ชมครับ นี่มันแก่แล้วครับ หนูมันแก่แล้วครับ มันเป็นครับท่านผู้ชมครับ ลองติดตามชมผมต่อไป เดี๋ยวเราไปหาลูลำเพนกัน ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวไปหาลูลำเพน ว่ามันนี่เดี๋ยวไม้ดูนี่ครับโอ้ก่อนนี้จัดด้วยหนู นากุดไปตอนนี้ โอ้จัดด้วยเลยโอ้เนี่ยเป็นนวด ช่วยหาหมาท่านผู้ชมครับ คุณตัวใต้รูปก่อน ติดตามผมกันต่อไป ว่าอย่างพบเลยไหม ไม่นานก็เราไปหาลูลำเพนกัน เดี๋ยว หาลูลำเพน เพื่อได้เนาะเนี่ยต้นเหลาท่านผู้ชม ต้นเหลา นั่นนะ กังข้าวดำปีนนะครับ นี่ครับป่าไปป่าไป เอาตามผมไปเลย ว่าเราพบอะไรหรือไม่ ถ้าว่านี้ก็เราไปหาลูลำเพนแล้วเดี๋ยวใจ พบไม้ดังมั้งก็กินได้นะครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ ป่าไปปีนตรงหน้าตรงนี้นะ โอ้ สวยจริง ไป เอาตามผมไปเลย เอาเดี๋ยวก็ไปก้อยหลูลำเป็นกันครับติดตามผมกันติดตามกันไปจุงกันต่อไปครับท่านผู้ชมครับ ตามไปเลยตามไปเลยว่ารู้ลำเป็นนั้นเป็นเหมือนปื้อครับ ตรงตามไปเลย มันอยู่หน้าตาปื้อ หรือว่ามันแบบไหนครับท่านผู้ชมครับมาติดตามผมไปเลยครับ ตามผมต่อไปครับ ตามมาครับท่านผู้ชมครับ ไปหาเลยนี่ครับนี่กล้วยเตือนครับกล้วยเตือน นี่กล้วยเตือนปลาแล้วครับ ตามกันต่อไปครับตามต่อไปไปเลยครับว่ามีอะไรมั้งไหมมีอะไรเลยครับน้องนี่
ปืน
พูดเนื้อพูดอะไรปะนี่
ไม่รู้
มันจะกินอะไรนั่นนะ
จ่ายนะ
ไป
ที่ห้าไม่ที่ที่ฟ้า
ตามผมไปเล่กับท่านผู้ชมครับ ว่ารู้ลำเป็นนั้นอยู่ปรือเราไปเล่รู้ลำเป็นกันว่า เดี๋ยวมึงก้อยท่านผู้ชมในจุ่ม นะครับ ว่ามันอยู่ปันปรือครับ นี่ครับ ตามผมต่อไปตามผมไปเลยว่ามีอะไรบ้างไหม ว่านูหน้าตาเป็นปรือ ดูลำเป็นครับนี่ปอกอังกาวดำหลาเนาะ ฮะ นี่กังกาวดำข้างหลัง โอ้เดินรุดนะครับ
เรื่องแจ้งเป็นที่สี่กว่า
นี่ครับ ฮะ
เรื่องแจ้งเป็นที่กว่า
มันที่กว่าเลย โอ้ตามผมไปเลยครับท่านผู้ชมครับ เดินยาครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ใต้ตอนไอ้ท่านผู้ชมได้ชมมาแล้วกังก้าวดำ ก็ปบไล่ก็ไล่กุ้มครับเที่ยวนี้ครับ ผมบาท่านผู้ชมไปเล่หลวงเป็นแล้วครับ หลวงเป็นดูนี่ดู ยางปัดใบนะครับ ทำมั่งยึดยางอะไรเลยครับตัวนี้ครับซึ่งดูยางปัดใบนี้ครับหลูลำเป็นมันเป็นโหลครับ ท่านผู้ชม มาจุ่มเลยว่าหลวงเป็นนั้นอยู่หน้าตามหรือ ไอ้คนเตว่าคือเห็นแล้วก็ เห็นแล้วครับแต่ว่าคนไม่เคยเห็นที่ก็ลงมาไปเล่ครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ ติดตามผมมาเล่ครับ ตามไปจุ่มเล่ครับท่านผู้ชมครับ มาเล่ครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ ต้นลำเพนครับนี่ครับเดี๋ยวตามผมมาเล่ครับ ว่ามันอยู่หน้าตามหรือครับ นี่ครับ ก็ได้ป่ากังก้าวดำวันนี้กังก้าวดำเยอะแยะไปหมดครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ได้ป่าท่านผู้ชมมากังก้าวดำ แล้วก็รวมเป็นครับนี่ผมก้าวตึงเกต้นกับมีกลิ่นหอมเลยครับ กลิ่นหอมหมาครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับต้นลำเป็นครับ เดี๋ยวเราก็ยังไป นอกกันครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ ผมง่ายเลยไม่ไกลอินทีครับเดี๋ยวผมขึ้นไปอีกก่อน ติดตามมาเลยตามมาเลย มันอยู่บนพื้นครับท่านผู้ชม โอ้ยขึ้นกวนนักโอ้ย ต้นไทรนู้นจัด ช่วยหมาครับ ย่อยหมาเลยครับต้นไทร โอ้สวยนะ ไม่ดังนะ ถ้าดังเลย กลองงามไหม นี่ครับรู้ลำแพนครับโอ้รู้มันอย่างเล็กครับท่านผู้ชม เนอะ โอ้นู่นที่บ้านอ๋อรู้ปวดด้วยเลยครับท่านผู้ชมครับ ปวดรำนอกครับท่านผู้ชม นี่ต้นมันครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ โอ้นี่มี พญาจุงอางกันกับไตกุล เดี๋ยวเลยมันมีด่างอยู่กับท่านผู้ชม นี่ครับ อ๋อนะต้นลำเพนครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมชูไม้เล่ครับ มารวมอยู่บนพื้น เดี๋ยวไม่เห็นครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมก้อยลงไม้เลยวะ เนี่ย นั่นต้นครับ นี่ครับต้นลำเพน ลูกแค่ได้ครับ ยังไงไปเม็ด เดี๋ยวเนาะเรา ห้ามมาก้อยหรือวะ ก้อยถึงไม้นั่นนะ ติดตามจุ่มเดี๋ยว แต่ไม่จุ่มตาจุ่ม ตัวว่าปุ่มก้อยลงมาแล้ววะนะแต่ไม่จุ่มนะ ตาเล่ว่าลุมปั่นพื้น แล้วก็ติดตามจุ่มครับแต่ไม่จุ่มครับ จุ่มครับแต่ไม่จุ่มครับ นี่เป็นการทำการตัดไม้ก้อยเลยครับ ท่านผู้ชมครับ ตัดไม้ก้อย ก้อย หรือลำแผ่นนักเดียวใจครับท่านครับ นี่ครับ เป็นการตัดไม้ก้อยเลยครับทำการตัดไม้ก้อย ก้อยเหลาเพราะว่าไม้ก้อยที่มีอยู่แล้วนู่นปุกนะครับท่านผู้ชมครับ นู่นครับ แฟนตัดไม้ก้อยเหลาครับ ไม่รู้มันตึงไม้ครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ มาทำการตัดไม้ก้อยครับ เดี๋ยวก็เราก้อยลงไม้ท่านผู้ชมได้จุ่มแล้วว่ามันอยู่หน้าตามหรือครับ คนนี่ได้ก้อยนี่เราไปจุ่มต้นไทรกันก่อนครับท่านผู้ชม เห็นต้นไทรมันอยู่ช่วยอยู่ดีครับ เดี๋ยว ปุ่มก้อยหลวงเป็นไม้เล่ครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ ต้นไทรครับ ช่วยหาหมาครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับต้นไทรครับ นี่ตรงนี้ก็เหยียจองไทรเลยครับแล้วก็ต้นไทรต้นนี้เนี่ยเป็นเอกลักษณ์อยู่กับท่านผู้ชมครับ นี่อยู่แถวบ้านผมครับ ช่วยหาหมาครับ ตรงนี้ก็เหยียว่าจองไทร แล้วก็มีไทรต้นนี้ครับ เป็นเอกลักษณ์ที่ก็เหยียว่าจองไทรนะครับ เนี่ยต้นใหญ่นี้นะครับท่านผู้ชมครับ ติดตามชมครับท่านผู้ชม เดี๋ยว เล่กันว่า อีก้อย ลำเป็นได้ไหมครับท่านผู้ชม ตัวเจ้า หน้าว่าต้องถือนุ่มจีน เอาไปนอกนุ่มจีนท่านผู้ชมคนไหนแต่วันนี้เราคอมเมนต์มาได้นะครับ ตรงนี้ก็โลลำเป็น หรือมีนะครับท่านผู้ชมครับ ก็เลยน้องก็เลย ปันนี้ว่าท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมก้อยลูกไม้เลยว่ามันก้อยลำบากพอมันแกล้งกวนอยู่ครับ เดี๋ยวผมก้อยเป็นวะนะท่านผู้ชมนะเอาติดตามชมต่อไปครับต้องการน้องต้องการ ก็ต่อไปครับ ก็เดี๋ยวผมก้อยมาได้อีกเดียวครับ นี่ไอ้เกวนก้อยเหลาครับ เดี๋ยวน้องเดี๋ยวลงทู่ไม้ปั่นผู้จุ่มก็จุ่มเลยก่อน นั่นก็ท่านผู้ชม จัดการก้อยน้องก้อย ไปเล่นครับ ขาก้อยไล่จอแล้วครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ครับก้อยหลูลำเป็นก้อน เดี๋ยวก็กังกาวดำได้ปกกังกาวดำได้กุ้มครับ นี่ครับนี่เดี๋ยวนะ ดูถึงให้เดี๋ยว อ๋อนี่ครับท่านผู้ชม โนดอุ้มจีนนะครับท่านผู้ชมครับนี่ครับคุณตายรอโนดอุ้มจีนครับ นี่ครับ ได้ไล่จอเลยนะ
ได้จอแล้วเป้า
อ๋อต่อไปเดี๋ยว ค่อยต่อไป เดี๋ยวเราจัดการต่อจานนะว่าต้อง ถือนุ่มจีนเนี่ยแหละอันนี้ ก็ น้ำพริกตำไรก็ได้หมดนะครับท่านผู้ชมครับ ได้ไล่โจเลยครับท่านผู้ชมได้ไล่โจแล้ว มาโปกคนแล้วน้องก้อยเมาเหรอฮะ คนว่านะ เอาแต่มันคนเดี๋ยวเราก้อยมาก้อยไหม สรุปเดี๋ยวผมสรุปให้ท่านผู้ชมจุ่มว่าผมได้ต่อได้ครับ เดี๋ยวก้อยรวมเป็นนี่ครับ นี่ครับท่านผู้ชม นี่โจนี่ปวดช่วยพอดีครับท่านผู้ชมครับ เป็นโดช่วยครับมาเลยครับ นี่ครับ เนี่ย มันเป็นดอกพุ่มแล้วก็เป็นดอกบานครับท่านผู้ชม นี่ครับ ช่วยมาครับท่านผู้ชมช่วยมา นี่ก็ได้หลากหลายเลยครับ วันเย็นก็ได้โนะน้ำพริก นะต่อเจ้าครับผมไปถือน้ำจีนมาแล้ว ได้กินครับนี่เนาะเรามาสรุปเลยที่ เราก็ได้ต่อเลย สรุปให้ท่านผู้ชมได้ชม เราได้ ไล่โจเลยครับเดี๋ยวนี้ครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ก็มันไม่มีอะไรหมาครับผมหมากังข้าวดำ แล้วก็ก้อย รู้ลำเป็นครับไอ้ท่านผู้ชมได้ชม คุณไหนเตวา เคยเห็นเคยพบมาแล้วรู้ลำเป็นครับ ก็ไม่ปลื้อครับ
มันพุ่งอย่าดูมันพุ่ง
แต่ว่า ฮะ บ้านผมมันเหยียรู้ลำเป็นครับท่านผู้ชม แต่ว่าบ้านท่านผู้ชมไม่รู้ก็เหยียรู้อะไรครับเดี๋ยวถ้าว่าบ้านผู้ชมเหยียอะไรก็คือคอมเมนต์ตอบมาได้ครับ คลิปนี้ผมก็จบคลิปเพียง ตอนนี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ เนี่ยผมได้รวมเป็นตอนนี้ครับ ก็จบคลิปเป็นตอนนี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ ช่วยกว่ากดไลค์กดติดตาม กดรับอะไรให้ผมกันนะครับกว่า <coughs> แชร์กันครับ ก็ยับพืชกับกาผมกินหลวลำเป็นไว้อีกเดียว ครับ ช่องเที่ยวป่าทะเลนะครับท่านผู้ชมครับอย่าลืมช่องเที่ยวป่าทะเล ก็ จบคลิปเป็นตอนนี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ